เพิ่นลดให้แล้วนี่
เอารอดไหมผม
รอด
รอด
รอดจากร้อยจะมีน้ำใจรอดจากร้อย
รอดบ่
รอดอะไรเลย
ไปยังสิบ่ได้
เออ
บ่อะไรเพราะว่ามันลบเห็นเกินไปผม
เสียทองลำซิ่งขายเจอกับอันแขกบ้านเราเอาบัดพี่น้องเบิ่งรอด
อ่ะ ก็คือว่าเห็นเกินไปผมขายเลย
เออ
รอดลงมาไปซื้อเลย
เกินไปผมขายเลย
นี่มันบ่ได้กันได้บ่คือบ่รอด
โอเคขึ้นเลย อ่ะ
เอาเครื่องข้างเครื่องข้างบังเครื่องข้าง
อ่า
อย่างนี้กันนะ
อย่าหนีได้อย่าหนีได้บังรอด
อ่ะ รอดมาบ่ได้แต่ว่าให้เกินมาขาย
เอา
โอ้
ไป
เพียงเพียง
เกิน
ขึ้นรถ
ตัดสินบ่ได้บ่
เพียงมันหลบ
หากรรมการมาตัดสินแน่
ต้องเกินไป
ไว้ ผู้นึงก็อยากเกินผู้นึงก็อยาก
อืม
รอดสามร้อยเจ้าขาย
รอดเนาะ
เออ
เกินไปสามร้อยผมขาย
ห่วย
ไปขึ้นเสียยุน
บ่ได้กันดอกแบบนี้เนาะบังแล้ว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 
เอาแบบนี้ เอาเพียงเพียงซะตัด
เพียง
เพียงได้บ่เพียงได้บ่ บัง
เห็นเกินไปผมขาย
เอาเพียงได้บ่บังบัง
ให้เขารอดร้อยหนึ่ง
รอดร้อยเดียว
บ่ขาย
ขาย
เกินไปสองร้อยผมขาย
ขาย ร้อยเดียวห้อยท้องเอาดึงกันบ้านนี่
เดียวบ่ขาย
เอาดึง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 
บ่
เอาสู้กันเบิ่งดูบ้านนี่แขกกับเสีย ทองคำลำซิ่งดึงเอา
เพียง บ่ได้บ่
กรรมการกรรมการตัดสินนะ
เอา
กรรมการ
เกินไปสองร้อย
กรรมการตัดสินดู
ตายเพียง
สามร้อยสามร้อยไปชูไปเลย
เอาเพียงเพียงเอาเพียงเพียง
เพียงกับว่าไร
เพียงเพียงเพียง
เอาเพียงได้บ่เพียงได้บ่
รอดไปสองร้อยผมขาย
ตัดสินตัดสินกรรมการตัดสิน
เพียง
เพียงผมลบ
หลบเพียงหลบ
เอา
เกินไปร้อยเดียว
เออ
แบ่งเครื่องกันร้อยนึงนะ
บ่เห็นเกินไป
เกินร้อยเดียว
สองร้อยผมขาย
เกินร้อยเดียว
โอ้ยจักอยู่เลยล่ะเสนอมันก็
ขาย บังบัง ครับ
สารร้อยนึง
โอ้
เออ
ร้อยนึง
เออ
เกินไปร้อยเดียวค่าใบ
ร้อยเดียว
บ่ได้เห็นเกินไปร้อยหนึ่งผมขาย
เกินไปร้อยเดียว
ร้อยเดียว
เห็นเกินไปร้อย
มันหลักใดล่ะนี่
เราเสียวมื่นเดี๋ยวเนี่ย
โอ้หมื่น
มือเราจะได้รอด
หมื่นแล้ว
อยากได้รอดมือน
ผมซื้อมาหมื่นหนึ่งแล้ว
ตัดสินแล้วซะเอาหมื่นร้อยเดียวนั่น
เอา
ข้างอยู่คนละร้อยบ่
เออ เออ
เออ
ห้าสิบบาทบ่
ไปซื้อเบียร์มาสองป๋อง
เออซื้อเบียร์มาสองฟองได้แล้วบาทไหนเอาไปบ้างเอาไป เอาไปบ่ลุบบ่ลุบลุบบ่ขึ้นไต เอาเสียท้องรับสิ่งเจอถึกหนักงานหนักเอาไป
ปาดมือแล้วปาดมือแล้ว
โอ้
เออ
โอ้
มือนะ
ได้การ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 
เปิดให้เราพี่เนาะ
เสียเนาะ สุดท้ายโอ้บ่ต้องเฮ็ดใบ
เออบ่บ่
คนว่าบ่ต้องเฮ็ดใบฟรีให้ว่าซั่นสุดท้าย
กองบอก
โอ้
ฟรีฟรี
ท่านผู้กอง
โอ้ได้การได้การได้การพี่น้อง
ผู้กองผู้กองเจ้าของตลาดเราบ่ให้
เจ้าของตลาดเพิ่นว่าอนุโลมใบเดียว
ร่อมแค่ใบเดียว
อ่าอนุญาตแล้วสุดยอดสุดยอดเออรูปร่ำร้อยบ่เขาตายดอกจัดชุดใหญ่ไปเลย
เออขาดน้ำร้อยเป็นซิมีปัญหา
เออจัดชุดใหญ่ไปเลย
จัดชุดให้พุ่น
เอาชุดหนึ่งชุดแล้วแต่ชุดเนี่ย
เออ จัดชุดหนึ่งชุดแล้วแล้วแล้วแต่เจ้าของตลาดสิจัดมา
ชุดหนึ่งให้เลยเนี่ย
ให้แล้วชุดหนึ่ง
จานให้จานให้
ไปไปไป
มาพี่มาพี่มากินพี่
โอ้
ลุบ
ทองคำลำสิ่งไปเอาเงินเราสิไปเอาเงินก่อน
ลุบบ่เป็น
ไปเอาเงินก่อนห้วยเขาสิจ่ายเงินแล้วสิหนีเรื่อยอยู่เอาไกลไปใส่บาทดิ
เงินนั่นน่ะ
โอ้ยเอาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเงินโมโค
เบิ่งเด้อเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเป็นพยานให้นี่
นี่เมียเล่าน่ะ
เออนี่ละ
เออนับก่อน
เมียยังก่อนนะ
เมียใหญ่เมียใหญ่แขกมาเรา
แม่ใหญ่งามแท้มันมีเมียใหญ่
เมียแขกวันเราเนี่ย
เนี่ยนั่นไปตัวเพิ่นงามไปจะไปยากน้ำเพิ่นดีแขกเอาค้อนมาแม่แขก
เอ้าว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่าเรางามเออ
ครบว่าอะไรเงินนั่น
สิบหนึ่ง
เสียบหนึ่ง
พอดีแล้ว
เออ
พอดีบ่
พอดี
ครบบ่ล่ะ
ฮะ
เบียร์เด้
เบียร์เด้เบียร์เด้สองป๋องเด้เบียร์
เออหนูอยากกิน
เดี๋ยวเบียร์มา
เออหนูจะกินเบียร์เด้ไปเอาเบียร์สองป๋องมา
รุดมือเบียร์สอง
เสียท้องทองคำลำสิ่งคนก็เมาง่วงก็เมา
ภาษา
ฝากระโปรงก็เปิด
ฝากระโปรงก็เปิดไว้
แม่ห้ามน้ำแม่ไหลห้ามถือ
นั่นเด้คำก่อนเนี่ยออกมาเรื่อยๆ
แม่ห้ามไฟแม่เกิดได้อย่าง
รถรถเราบ่ขายบ่พัน
ขายบ่รถขายพันสี่
ขายครับ
พันสี่บ่
สามหมื่น
พัน พันสี่เขาให้พันสี่โอ้ยฝากระโปรง
สามหมื่น
บ่บ่บ่หกร้อยพอละ
เปิดเลย ลดลงเฮ้ยหกร้อยบาทนี่
สามหมื่นนะ พอได้อาเสียกับเขาขั้นหนึ่งให้เมียเขาขั้นหนึ่งมันแล้ว
โอ้ย
มันสิฮอดบ่ล่ะ ฮอดไหมเนาะ
ไปได้สารทิศ
โอ้ไปได้ฮอดสารทิศพุ่นเนาะ
เพราะว่าฮอดกาฬสินธุ์ไปได้
เอาคั่วขึ้นก่อนก่อนคนก็เมาง่วงก็เมา ง่วงก็ตีลังกาไปสองพลิกเลยเมื่อกี้เอาประทัดนึงซื้อ
ผมไม่ได้เมาดอก
สายกวงเจ้า หัวกับสายกวงเจ้า
โอ้จักร้อยละซื้อขายกันนี่
เบียร์บ่นี่
หึ
ฮะ
ได้เบียร์บ่
จัก
ว้าย อันนี้ว่าซื้อขายรูปก็คือสิได้เบียร์
จักร้อยละ เออระวังมันเปิดปิด ฝากระโปรงล็อกไว้อยู่นี่
บ่มีปัญหาจุดนี้พวกเจ้า
เออตอนนี้เออ
บ่
พวกเจ้าบ่ต้องห่วงโอ้
บ่ย่ามันเปิดมาปิดนานแล้วสิครับ
ละ ข้าเจ้าข้าเจ้าเป็นห่วง
เป็นห่วงนั่นล่ะห่วงเสียท้อง
มันหลอกอยู่ว่าเป็นหยังนี่
เอออย่าว่าอย่าบ่ล็อกเลยบ่ล็อกเอาเสียกผูกไว้
ไผสิเลี้ยงหยังละบาด
อืม อ๋อบักกวงเจ้าเอาคือให้แถวบ้านนี่
โอ้จังกันดีไงขนาดนี้
โตบีไงบ่
โอ้ยอยากซื้อดีขึ้นแน่นี่
ซื้อขึ้นก็ซื้อได้แม่เท่าไหร่ซื้ออะไรไปได้บ้าง ซื้อขึ้นก็กำไรห้าร้อย ขายอยู่บ่ขายขึ้นได้แล้ว
ปีพกนึงใหญ่ๆนี่ว่าซื้อๆได้
อ๋อส้นควายข่อยควาย้งาม
โอ ไปส้นควายบักห้านี่ก็ได้
ซื้อสองร้อยมาแล้วดีนี่ภาษา
อืมรายการเลยบ่
เอาส้นควายข่อยอยู่ห้องเอา
จ้า
สี่ร้อย
อ่า
ใช่ละบาดนี้
ห้าพันหมดที
หยังบาดนี้ ใช่ล่ะ
ห้าพันหนึ่งบ่
ห้าพัน
พันตัว
ทำว่าขายรถใส่
ร้อยหนึ่งก็ไม่ได้บ่
บ่ได้ดิ
เอ้าค่าใบเด้บาทค่าใบ
บ่ได้บ่ได้ใบบ่เพิ่นว่าอนุโลม
อนุโลม
อนุโลมนะบ่
ผู้กองผู้หมวดเพิ่นว่าล่ะอนุโลม
โอ้ตายโอ้
เออ เพิ่นว่าเพิ่นว่าอนุโลมให้ เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นว่าอนุโลมว่าซั่นกลายเวลาแล้ว
โอ้ เอาเอาว่ายังยัง
มีแต่รูป แท้บัง
อืม
เอาน้องแม่เล่าซะเราว่าเราบ่ได้หยัง
เราบ่ได้หยังแล้วว่า
เออจะไปกินน้ำเหล้า
เมียก็สิให้เพราะเมียได้บาดแล้วว่า
เมียก็ให้ว่านี่
ให้ว่ามึง
เราซื้อหลายเลยเด้เราก็ได้เบิดหลายล่ะ
บังไอ้เนี่ย
ซื้อหลายแล้วเราซื้อหลายแล้ว
เสียเสียทองลำสิ่ง
มานำ
เออ
มือเมียมานำใครนี้
สุดท้ายก็ สุดท้ายแขกบ้านเราเอาเบิดเลยบาดรถรถขายให้แขกว่ารถพันสี่
หกร้อยหกร้อย
หกร้อยบ่
โอ้ยตายแล้วบัง้เจ้า
โอ เอางัวแล้วควายก็เอางัวก็เอาจะเอารถพร้อม
เออ เนี่ยเอารถพร้อมเนี่ย
รถให้พันสี่ว่าซั่น
ซื้อเมียขายรถคนมาขาย
บ่บ่
อ๋อเมียบ่บ่เมียมีแล้วเมียมีแล้ว
มือสองบ่มือสองบ่
เมียมือสองบ่เอาแต่มือแรก
เอาแต่มือแรก
โอ้เขาจะเมียมาขาย
เมียมือแรก
ขายหอด
เออ
มือสองบ่เอาเลยมือสอง
เมีย
ขายเมียมันนี่มันแล้ว เจ้าไม่มีคนจมน้ำ
โอ้
มาบ้านข่อยมีคน
มันคือจมดีขายไปซะบ่ตี
อืม
ขายให้แขกนี่
เอาเมียเจ้ามาบ้าน
เออ
แขกข่อยบ่เอาบาดนี่
เอาไปล้างเชียงไหนก็บ่ได้
ว้า
เอาไปตัดหญ้า
โอ้
โอ้ย
ตัดหญ้าบ่ไหว
เขา
แขกก็บ่เอาเมียมือสองแล้วบาทนี่เลย มือแรกเอาอยู่มือสองบ่เอาว่าซั่นแขกว่า ไปเมื่อเจ้าเมื่อ
ใจนี่
ฮะ
เจ้าสิไปบ้าน
โอ้ยทองคำลำสิ่งเนาะบ้านมันบ้านนาทอนพุ่นเนาะดังแท้
นครบ่
โอ้นี่แล้ว
โพ้นสว่างนี่บอก
แม่
หน้าทอนพ้นสว่างอันหมอลำเลยแม่
แก่ก่อน
ทองคำลำซิ่งเลยแม่ บ้านเราเป็น
เจ้าสิเมื่อไส
เมื่อโอ้